เผื่อใครยังไม่รู้กฎหมายจราจรใหม่ เริ่มใช้ตั้งแต่ 5 กันยายน 65 ใครฝ่าฝืนโทษเพิ่มขึ้น 10 เท่า ข้อแรกเลยนะครับ กระทำความผิดข้อหาเมาแล้วขับ หากกระทำความผิดครั้งแรกเนี้ย โทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับตั้งแต่ 5,000 บาทถึง 20,000 บาท แต่นะครับ ถ้ากระทำความผิดซ้ำภายใน 2 ปี จะจำคุกไม่เกิน 2 ปี และปรับตั้งแต่ 50,000 บาทถึง 100,000 บาท ข้อ 2 นะครับ เพิ่มอัตราโทษปัจจัยต่อการเกิดอุบัติเหตุของผู้ขับขี่และผู้ใช้ทาง มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับ ข้อ 1 นะครับ ขับรถเร็วเกินกำหนด ปรับไม่เกิน 4,000 บาท ขับรถฝ่าไฟแดง ปรับไม่เกิน 4,000 บาท ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย ปรับไม่เกิน 4,000 บาท ขับรถย้อนศร ปรับไม่เกิน 2,000 บาท ไม่สวมหมวกกันน็อก ปรับไม่เกิน 2,000 บาท ข้อ 3 เด็กแว้นทุกคนต้องฟังดีๆเลยนะ ก็คือความผิดฐานพยายามแข่งรถ รวมกลุ่มกันพร้อมแข่งรถตั้งแต่ 5 คันขึ้นไป หรือปรับแต่งรถให้มีความเร็วมากขึ้น หรือผู้จัดที่จัดให้แข่งรถ หรือร้านที่รับปรับแต่งรถ จะมีความผิด 2 ใน 3 ของฐานพยายามแข่งรถ โทษนะครับก็คือจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาทถึง 10,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ